เหลืออีกแค่15 นาทีคุณต้องเสิร์ฟอาหารจานหลักแล้วอย่าช้าได้ยินไหมคะ
ครับเชฟ
เราพยายามจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมที่สุดไม่อยากให้เกิดปัญหาอะไรแล้วมันมาถึงจานที่ 3 แล้วมันต้องสมบูรณ์
ผัดอันนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นไรผมผัดเลย
ไปเร็วไปเร็วจัดเมนเลยจัดเมนเลย
จะมีเช็คจานแรก
โอเคอย่างนี้คือเลิศเดี๋ยวเราโรยซอส
เหนื่อย
ทุกคนคะตอนนี้พิธีการเริ่มขึ้นแล้วคุณต้องเร่งเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
กั้นใบไว้ฝั่งเดียวกัน
ต้องรีบทำให้เสร็จแล้วตอนนี้ถ้าทำไม่เสร็จก็คือเสิร์ฟไม่ได้โดนหักคะแนนไม่ได้ทีมเราไม่ยอม
ปลาเร็วฟ้าเร็วหน่อยปลาด่วน
จานกี่ชิ้น16
เฮ้ยมันต้องรีบแล้วพิธีการมันมาแล้วนี่แหละความวุ่นวายของจริงของโต๊ะจีนมันคือในครัวนี่แหละ
สวยสวยสวย
ตอนนี้พิธีการในงานมงคลสมรสได้เริ่มขึ้นแล้วนับว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคู่บ่าวสาวซึ่งมีคนนับร้อยมาร่วมเป็นพยานแห่งรักกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ทุกคนต่างมาร่วมยินดีให้กับช่วงเวลาแห่งความสุขของบอและเบียร์ในครั้งนี้ บรรยากาศในงานอบอวลไปด้วยความโรแมนติกแต่ความหายนะก็กำลังเกิดขึ้นกับทีมสีน้ำเงิน
นี่ มีปัญหาลูกชิ้นไม่สุก เห็นไหมคะ ไปแก้ไขเดี๋ยวนี้
ครับ
เร็ว
โอ้โหโดนตีกลับมาอีกอ่ะเราต้องรีบเอาไปเปลี่ยน
เราก็คาดหวังว่าเราจะไม่มีจานไหนตีกลับมาเพราะเราเช็คคุณภาพในทุกๆจาน
เตอร์เคลียร์3จานแล้วมาอยู่นี่นะ
หลังจากที่ทีมสีน้ำเงินกำลังแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้คุณภาพของจานอาหารออกมาสมบูรณ์แบบ
ครับเปลี่ยนให้แล้วครับ
เห็นเส้นเห็นอะไรเก็บให้หน่อยนะครับ
นี่เหรอ
ไล่ไงได้ไล่ไงได้
เหลือเวลาอีกเพียง3 นาทีเท่านั้นคุณจะต้องเสิร์ฟอาหารจานที่3แล้วครับ
จานหลักต้องมาแล้วก็รีบเร่งทุกคนค่ะแกมาช่วยเพลทก่อน
ปลาเยอะไปเป้าแต่ละจานอะ
ไม่เยอะไปไม่มีคำว่าเยอะไป
จิมมี่
ครับเชฟ
จานเนี้ย8 คนกินเหรอ คิดว่าพอไหม แล้วจานนี้กับจานนี้เท่ากันไหม
จานนี้น้อยกว่าครับ
คุณคำนวณปลาไม่พอใช่ไหม
คำนวณปลาน้อยเกินไปครับ
คุณจะปล่อยออกไปสภาพแบบนี้เหรอ แก้ไขให้ทันอีกนาทีเดียว
ตรงนั้นคือเอาปลาหมดแล้วปะ
วิธีการแก้ไขปัญหาคือเรานำมาเฉลี่ยกันครับ
ปลาต้องแบ่ง
จานที่ได้มากนำมาแบ่งจานที่ได้น้อยเพื่อให้ทุกจานเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเท่ากัน
ค่อยๆหน่อยค่อยๆแบ่งให้หน่อย
ได้
ทานนะ
ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
ทุกคนครับเหลือเวลาแค่เพียง30 วินาทีเท่านั้นคุณจะต้องเสิร์ฟแรกเลยครับ
สวยสวยสวย
คือเพิ่งมาเริ่มโฟลว์ตอนจานที่ 3 คือทุกอย่างเป็นไปตามแผนหมดเลยก็คิดว่าจานนี้พร้อมมากๆที่จะเสิร์ฟ
สวยมาก
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เสิร์ฟค่ะ
เริ่มเช็คไป นี่ครับจานนี้เลยครับ
ตรงนั้นเลยค่ะเริ่มตรงนู้นก่อนค่ะเริ่มตรงนู้นก่อน
เฮ้ยกำลังใจมันเริ่มมาเพราะเราได้เห็นทีมสีแดงเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีปัญหาแล้วเหมือนกัน
ปลาเหลือใช่ปะ
เหลือ
ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนออกนะ
สีแดงสีน้ำเงินเขาเสิร์ฟจะหมดแล้วนะคุณยังไม่เริ่มออกไปสักจานหนึ่ง
คือจริงๆแล้วของมันไม่พอมันเลยไม่เสร็จสักจานเราต้องรีบจัดสรรปันส่วนให้ทันให้ได้
จานนี้ไปค่ะจานนี้ค่ะ
ทำใจปล่อยไปแล้วอ่ะดีกว่าไม่มีเสิร์ฟ
จานนี้ไปค่ะ
สำหรับเมนูที่ 3 อาหารจานหลักเมนูของทีมสีน้ำเงินก็คือรักของเราชั่วนิรันดร์ซึ่งประกอบไปด้วยปลาเต๋าเต้ยทอดกรอบราดซอส XO พริกไทยดำเสิร์ฟพร้อมกับผัดหมี่ซั่วและคะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอย ส่วนทีมสีแดงมาในเมนูรักยืนยาวภายในจานประกอบไปด้วยปลาเต๋าเต้ยนึ่งซีอิ๊วเส้นใหญ่ผัดซอสมาล่าสไตล์เสฉวนและบอกชอยผัดน้ำมันหอย
Haley Konya, H group.